สวัสดีครับ FC ที่เคารพทุกๆคนครับ โดยเฉพาะ ท่านเทพชัยอุบลราชธานีนะครับ วิธีการทำหวยก็ไม่ยากนะครับ ตาม ตาราง นะครับ ที่ได้แจกไปแล้วในไลน์พยายามปริ้นไว้ด้วยครับ พยายามปริ้นไว้ด้วยครับ เดี๋ยวจะหายากนะครับ ผมก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ มันก็จะเหลือสมบัติไว้แค่นั้นแหละ นะครับ ตามช่องตารางอ่ะ ที่ผมให้ไปมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะที่ผมถ่ายให้ไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ผมก็เกริ่นก่อนเรื่อง มันจะความเป็นมาเป็นไปเพราะเรื่องหวยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เข้าใจปุ๊บไปทำผิดปุ๊บมันก็จะผิดมันจะผิดนะครับ มันแทงผิดมันเสียเงินอ่ะมันเสียเงิน ทำให้เขาเสียเงินเปล่าๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตารางที่แจกไปให้นะครับ ตารางที่แจกไปให้ จะเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ ก็ จะมาแจ้งวิธีทำให้เลย อาจจะพยายามที่ซูมให้ชัดที่สุดนะครับ มันจะมีเลขแค่10หลัก กับหลักหนึ่งหลักศูนย์ไปถึงหลักเก้านั่นแหละนะครับ มันจะมีหลักหน่วย หลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ เป็นเลข2ตัวนะครับ3ตัวเดี๋ยวจะบอกเลขหลักร้อยให้ทีหลังนะครับ เอาแค่2ตัวให้ถูกก่อนเถอะครับทำให้2ตัวให้ถูกก่อนนะครับ นี่ครับ เลขก็จะมีอย่างนี้นะครับ ตารางก็จะมีอย่างนี้นะครับ จากหลักศูนย์ไปถึงหลัก9ก็เป็น10ตัวพอดีนะครับ จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบผมจะเน้นนะครับ แจกไปแล้วนะครับ คุณเทพชัยนะครับ ท่านอาจารย์เทพชัยอุบลราชธานีนะครับ ผมแจกให้ไปแล้วนะครับ พยายามก๊อปไปด้วยนะครับ ในไลน์ก็ก๊อปได้ปริ้นได้นะครับ ครับนี่ให้ดูนานๆแช่ไว้เลยนะครับ ตารางมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตารางเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะมาเริ่มแนะนำวิธีการทำนะครับ การทำจะทำยังไงล่ะครับนี่หลักให้ไปแล้วนี่0ถึง9นี่ครับ0ถึง9ดูยังไงก็ดูอ่านมันอ่านหนังสือนี่นะครับ ก็มาอ่านมาทางขวาดิครับ อย่างเช่นนายกตัวอย่าง หลักศูนย์เอาจริงดีกว่าเอาจริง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 เดี๋ยวจะงงตึ๊บ หวยมันออกอะไรล่ะ งวดเมื่อวานก่อนเนี่ย2วันที่แล้วเนี่ย วันที่16มีนาคม2563เนี่ย หวยมันออก446ใช่ไหมล่ะ446ซูมมาใกล้ๆนี่นะครับ หลักสี่ หลักสี่ท่านก็ตั้งไปเลย หลักสี่ได้แล้วมันออก46นะครับ44หลักร้อยไม่ต้องเอาหลัก6หลักสี่ก็เอา2เอา3เอา5เอา6ไปตั้ง นะครับนี่2อ่ะเอา2เอา3เอา5ไป6นะครับผมให้เห็นหลัก4อย่างเดียวเดี๋ยวไปงงกับหลัก6เขาอีกอ่ะเอา2เอา3เอา5เอา6ไปตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่คือหลัก10หลัก10นะครับหลัก10หลัก10เพราะ4มันอยู่หลัก10ใช่ไหมที่ออกมามันอยู่หลัก10ใช่ไหมก็เอา2 3 5 6ไปตั้งตอนนี้มันออก4 6ตอนนี้เราก็มาดูหลัก หน่วยหลัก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 6มันออก4 6หลักหน่วยก็คือ6 6ก็อยู่ตรงนี้6อยู่ตรงนี้นี่หลัก6ก็เอา1เอา2เอา9เอา8ไปตั้งไง นะครับแล้วจะเอาไปคูณยังไงเดี๋ยวดูตรงนี้หน้าจอไปเลยครับ ดูหน้าจอไปเลยผมจะเริ่มให้ดู นะครับหวยมันจะออกวันที่1ไม่ใช่วันหยุดนะครับ1 เมษายนนี่ครับถูกไหมครับไม่ใช่ถูกหวยนะผมเขียนถูกไหมพี่น้องเอ๋ย หวยมันออก4 4 6นะครับ4 4 6นะครับ ไอตัวที่จะคูณเนี่ยเอามาจากไหนล่ะ เดี๋ยวจีบอกเดี๋ยวจีบอก ก็เอานี่มาตั้งดูแบบเมื่อกี้นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงหลัก10มันออก4 6ใช่ไหมก็เอา2 3 5 6มานี่2 3 5 6เห็นยังเห็นยังนี่2 3 5 6 2 3 5 6นี่ถูกไหมถูกไหมนี่หลัก4ถูกไหมนี่2 3 5 6นี่ถูกไหมนี่ถูกไหม ถูกไหม2 3 5 6เอาแล้วหลัก หน่วยมันออก6มันออก4 6ก็ต้องเอา1 2 9 8มา1 2 9 8มานะครับหลัก6นะครับ1 2 9 8ถูกไหมครับนี่ดูตามตารางนี่ครับ หลัก6 1 2 9 8นะครับ หลัก10มันออก4 6นะครับก็เอา2 3 5 6มานะครับ ทีนี้ ถ้าดูแล้วทั้งหลักหน่วยและหลัก10ตัวเลขตัวไหนมันซ้ำกันสามารถตัดออกได้นะครับ ถ้าซ้ำกัน3ตัวก็ตัดออก3ตัวให้มันเหลือแค่นั้นแต่นี้จะมาคูณลักษณะคูณจะคูณอย่างไร จะคูณอย่างไรนะครับจะคูณอย่างไร คูณอย่างไรก็นี่ไงเลขมันออก4 6ท่านก็เอา6มาตั้งตรงนี้เป็น3ตัว4 5 6 7 8 9 0 1 2ไล่มาอย่างนี้เลยครับ ไม่ใช่ผมผิดนะครับขอประทานอภัย ผมผิดนะครับเอาใบใหม่นะครับใบใหม่ผมผิดนะครับขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้ละมันผิดปุ๊บมันผิดปุ๊บมันก็จะผิดไปเลยนะ มันผิดปุ๊บมันก็จะผิดไปเลยเอาได้ผมลบตรงนี้แล้วกันนะ ผมเริ่มใหม่นะมันผิดนะครับเพิ่มหรอก46ไม่ใช่64ขอประทานอภัย นี่6เอาหลักหน่วยมานะครับ6นี่ครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4นะครับ อย่างงงนะครับเนี่ย6นะครับนี่6นี่6 6เอามานี่เลยเอามาเรียงกันเลยครับ6 7 8ต้องไล่อย่างนี้นะอย่าไล่กลับไปอย่างนี้ไล่กลับอย่างนี้ผิดเลยนะครับผิดนะครับเซียนหวยทั้งหลายผิดเป็นลมเลยครับทั้งประเทศเลยนะ เอาเรียงอย่างนี้นะครับ6 7 8ใจเย็นๆนะครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ต้องเรียงกลับอย่างนี้นะครับต้องไล่อ่านตามแนวนะครับอย่ากระโดดข้ามมานี่นะ6 7 8ลงมานี่ก็เป็น9 0 1เอา0 1พอจะเป็น2อย่ามาทางนับตรงนี้นะต้องนับจากลงมาอย่างนี้2 3 4ถูกไหม อันนี้ไม่เอาแล้วนะผมจะขีดนะ ปั้งเนี่ย ถูกไหมเนี่ย6 7 8เรียงลงล่างนะครับ9 0 1 2 3 4ถูกนะครับนี่แหละตอนนี้มันคือไคลแม็กของมันนี่จะเอามาทำหวยแล้วครับเนี่ย เริ่มจากไหนเนี่ยเริ่มจาก2ก่อนนี่ เอายังไงอะเนี่ยนี่ง่ายง่ายๆ2 7 2 8นี่2 9นี่2 9นี่2 0นี่2 3นี่2 4นี่เห็นไหมเข้าใจยังนี่ นี่เอา2นี่ไปใส่นี่ครับเป็น2 7 2 8 2 9 2 0 2 3 2 4อันนี้ไม่เอาแล้วไงขีดทิ้งไงครับเข้าใจไหมฮะขีดทิ้งเลยผมเรียงจาก6มาแล้ว6 7 8 9 0 1 2 3 4นี่ไง ตัดทิ้งแถวนี้เลย นะครับมันจะเหลือเนี่ยแถว7 8 9 0 3 4อย่างงงนะครับก็มาเรียงงี้แต่นี่เริ่มหลัก3หลัก3ก็จะเหมือนกันนะมันเนี่ยว่าดูที่เอาจะเอาหลักไปแทงหวยอะเอาหลักอะไรเราชอบหลักอะไรตรงนั้นก็ถูกแล้ว เราชอบหลักเฉยๆ นี่มีเบิ้ล3 3เนี่ยเอา หลัก3นะแต่นี่ก็เริ่มจาก5เนี่ยเอา3แล้วก็5เนี่ยเอา5 7 5 8 5 9มันจะเหมือนกันหมดเนี่ยนะ5 0 5 3 5 4ผมอาจจะเขียนไม่สวยหน่อยนะครับอันนี้ก็เริ่มเป็นหลัก6 6 7 6 8 6 9 6 0 6 3 6 4 นะครับออกมา1ในตอนนี้ครับ1 7 1 8 1 9 1 0 1 3 1 4ตอนนี้2โดนตัดไปแล้วมันซ้ำกันนะครับก็ได้แม่หลัก9 9 7 9 8 9 9มีเบิ้ล99นะถ้าเบิ้ลนะมันไม่เบิ้ลดอกงวดนี้นะ93 94ตัวสุดท้ายแล้วครับ8 8 7 8 8เบิ้ล8 8ดาว8 9 8 0 8 3 8 4นี่เห็นไหม เนี่ย หวยมันก็จะมาตามนี้ทำง่ายๆนะครับแต่นี่มันจะดูหลักตรงไหนล่ะ แต่นี่ผมมีสูตรของผมอยู่สูตรหนึ่งที่ใช้ประจำแล้วมันก็จะถูกนะครับยังเหลือแต่หนังสือหวยล็อตยังไม่ได้ซื้อมานะครับอันนี้ทำให้ดูก่อนเพราะหนังสือออกไปทันผมกลัวแฟนคลับ FC จะรอแล้วทำไม่ได้ นี่นะครับผมจะมีสูตรของผมอยู่อย่างนี้ กระดาษเหลือน้อยไม่เป็นไร คงจะเข้าใจ มันตั้งด้วยอย่างนี้ครับมันจะตั้งมาอย่างนี้ครับมันจะตั้งมาอย่างนี้ มันตั้งมาตลอดเลยครับ0 7 4 3ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ3ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ3ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ0 7 4แต่นี่จะเอาตัวไหนล่ะที่จะมาหามันได้ครับมัน หวยงวดที่แล้วอ่ะ มันต้องเอางวดนู้นไปนะครับไม่ใช่งวดนี้นะครับ งวดที่แล้วเอาเลขล่างนะครับเลขล่างนะครับเอาเลขล่างนะครับมาเป็นสูตรนะครับ งวดนี้มันออก77เลขล่างใช่ไหม งวดนี้มันออก77เนี่ยงวดล่างงวดที่แล้วนะมันออก98นะครับเลขล่างอ่ะเลขล่างนะมันออก98นะครับ เห็นไหมครับ98ผมจะมีข้อมูลไว้หมดนะครับ ใช่ไหมล่ะมันออก98งวดนู้นมันออก94 94แล้วมา98นะครับเห็นไหมครับ งวดนี้มันออก77 98เพราะฉะนั้นเอาหลักสิบมาตั้งครับหลักสิบมันเป็น9หลัก หน่วยมันเป็น8ไม่เกี่ยวครับเอาหลักสิบมาตั้ง เอาหลักสิบมาตั้งหลักสิบมันเป็น9ใช่ไหมล่ะเป็น9เนี่ยเห็นไหมมาบวกด้วย074นี่มันก็จะได้หลักมาเลยตอนนี้ ได้9 9กับ9กับ7บวกกันได้6 9บวก4ได้3เพราะฉะนั้นหลักที่จะนำไปเล่นได้ก็จะมี3ตัวนี้ครับท่านชอบลักไหนล่ะตอนนี้ ถ้ายังมั่นใจว่าลัก6ยังอยู่ก็แทงลัก6คือลักนี่ แทงแบบไม่รู้ไม่ชี้ก็แทงนี่อย่าไปกลับนะครับหวยอันนี้ผมเน้นให้อย่าไปกลับอย่าไปซื้อล่างนะครับเพราะว่าซื้อกลับด้วยซื้อล่างด้วยท่านจะหมดเยอะนะครับท่านจะใช้เงินเยอะ ผมเน้นเลยครับท่านจะใช้เงินเยอะนะไม่ต้องไปกลับนะครับไม่ต้องไปซื้อล่างอันนี้อย่าไปเชื่อใครมันต้องเชื่อตามตำราดิครับ ผิดก็ผิดไปเลยครับผิดก็ผิดไปเลยไม่มีการกลับไม่มีการไปซื้อล่างอย่าไปเผื่อล่างเผื่ออะไร หวยงวดนี้ที่เป็นไปได้จะออกได้วันที่1 เมษายน 2563 คือหลัก9หลัก6หลัก3ท่านเล่นหลักไหนล่ะ นี่ฉันชอบหลักไหนล่ะชอบหลัก9แทงมันเลย6ตัวนี่ มี6ตัวเลยนะนี่97 98 99 90 93 94นี่ยกตัวอย่างง่ายๆเอาชอบหลัก6ยังอยู่แทงเลยเนี่ยอย่าไปเลือกมันถ้าเลือกออกมาปุ๊บตัวเดียวมันออกตัวที่ท่านตัดออกนั่นแหละ จะขาดทุนทันทีเลยมันไม่ได้แม่นแบบผมเนาะผมตัดออกได้67 68 69 60 63 64อันนั้นอาจจะชอบหลัก3ก็มีง่ายๆหลัก3 37 38 39 30 33 34ถ้าเบิ้ลมันก็จะอยู่ในนี้เราไม่ต้องไปกลับ ไม่ต้องซื้อล่างนะครับเน้นแล้วนะครับเน้นแล้ว นี่ยังเหลืออีกนะครับนี่ ยังเหลือของหวยล็อตยังไม่ออกนะครับหวยล็อตก็เป็นหนังสือแบบนี้นะครับผมรอเขาออกก่อนนะครับอีกสัก อาทิตย์กว่าๆนะครับผมก็จะไปซื้อมา ก็จะให้มาเหมือนกันนี่นะ3ตัวมาตัวหนึ่งนี่นะ3ตัวก็จะออกตัวหนึ่ง3ตัวก็จะออกตัวหนึ่งวันนี้ผิดหมดเลยเห็นไหมนี่วันนี้ไม่เข้าเห็นไหมเนี่ยอย่าคิดว่า7มันไปอยู่ล่างแล้วคิดว่าถูกนะไม่ใช่นะหวยก็ให้บนอย่างเดียวนะครับล่างไม่เกี่ยวล่างพวกมั่วแล้วครับชอบแทงล่าง แทงทำไมล่างล่างไปแทงเด็กดีกว่าครับ ตามอาบอบนวดอะไรนุ่นแทงบนนี่แหละ ผิดนะครับนี่ดูถ้างวดนี้ผิดแล้วงวดหน้าถูกแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าผมได้ตรงนี้มาหนังสือมาปุ๊บผมจะมารวมกันนี้ได้เนี่ยรวมกับไอ้963เนี่ยเอา ผมรวม963เนี่ยเอาแล้วมันจะรู้ได้เบอร์จะออกหลักไหนดิตอนนี้เอา นี่แหละง่ายๆแจกกันไป เป็นทานกันไปเป็นบุญกุศลกันท่านถูกหวยผมก็ได้บุญกับท่านด้วย ผมไม่ได้ตังค์กับท่านแต่ผมได้บุญกับท่านไงผมแจกเป็นทานกันไปเป็นทานอย่างนั้นเขาจะไปทำงานโรงทานทำไมครับ ทำโรงทานก็ให้เขาอิ่มหนำทำนานเขากินเขาเราอร่อยกินอิ่มเดี๋ยวเราก็ได้บุญเนาะ เนาะเอาคงจะเข้าใจนะครับคงจะเข้าใจ คงจะเข้าใจตรงนี้ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีมีอะไรก็สอบถามมาครับเบอร์โทรตาม Facebook ตาม YouTube ตามผมได้ครับช่องพวกนี้นะครับเป็นช่องของผมเองนะครับช่องผมเอง ตามมาได้เลยครับตามนี้นะครับสวัสดีครับพี่น้อง ขอให้โชคดีรวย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  ให้หนีภัยโควิด -19 ให้รอดไปทุกคนทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกครับสวัสดีครับ